ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ Welcome to uh, Primary School โพนทองบาเจียง District จำปาสัก Province. Hey, I am teacher. Uh, my student is in
นั่งนี่ไป
School โพนทองอ้าวเย้อ่ะขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยเฮ็ดหน้าสะล่อสะแลกับโทรศัพท์ <laughs> อยากเบิ่งหน้าตัวเอง อ่า เห็นตอนหน้าตัวเองตอนนี้บัดเฒ่าก็บ่แม่นแบบนี้ดอก มันก็ย่านกว่านี้บัดเฒ่าเนาะเออ ตอนนี้ก็ยังงามแล้วยังเป็นเด็กน้อยเล็กๆเด้เฮ็ดจังได๋หำก็บ่ทันตรงซ้ำตอนนี้ บ่ได้มามาลอยเว้าหำน่ะเป็นตาแพงคือหยังนี่เข้าใจบ่
บ่คือ
คันแม่ยิงกับอีโมเป็นตาแพงผู้ชายนี่ก็บักหำบักลาโอ้ยสุดเขาแพงนะฮะเนาะเออเจ้ายังบ่จัก มันบ่ได้แม่นคำเว้าที่บ่สุภาพในบักหำนี่เด้อ
แม่
แม่กูกินมาเก็ตเนาะเขากินมาโค
เออ
กินมาชิปเลยนะน้ำก็บ่ใส่นี่
เออก็ถามเลยนี่นี่สิไว้
น้าก็ใส่ด่าแน่ก็น่า
มีแต่ทาง
โอ้นั่นแหละทาง
โอ้โห
เออหกคอยยังคอยยังกิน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 มา
อันเอาแล้ว
อ่าโอเคน้องต้องเป็นแน่ไปตรวจเอง
แล้วว่ามาไหน
ไปกิน
ฮัลโหลฮัลโหล
แน่เห็นหน้าคู่
เห็นบ่นักเรียนข่อยมีแต่ผู้งาม
เอ้ย
ในครูมันกินเหล้ามัน
เปิดให้
กูกินเหล้าไม่
ครูกินข้าวกินน้ำแล้วก็พักผ่อน
เอาบ่นอนบ่
นอนกันแหลงอย่านอนเด้อมา
ทำงานแกงเสร็จ
ตายหนวดในครูก็ลายแท้ไอ้มีนมในครูก็ได้อันนี้แอคทาเนี่ยจักบาทหนึ่งอันนี้งามๆเด้อ
ยิ้มแขวโลดยิ้มแขวโลด
อ่าสิอันนี้เป็นนักเรียนอันบ้านไทบ้านพนทองเด้อนี่เด้อนี่มีแต่ผู้งามๆนี่นี่มีแต่ผู้ตุ้ยๆอ้วนๆ <laughs> อ่า ผมกับบ่หวีบางคนก็ดี แต่ว่าหำมันก็บ่ล้างมาจัก ล้างเด้อหำมันเด้อสุเด้อ สิเป็นวินเลยนะนี่
อามิงเด้ ในครูมิง
อ่าจะสุดซูนเด้ออ้าวผู้ใดอยากยิงแควใส่ยิงโลด อยากโซ่แควโซ่ความงามโซ่โลด หรือว่าอยากแสดงตลกใส่ในหันอะไรเลยตามสบาย มโนในเนื้อ
โอ้ยวันนี้กันเลย
งามงามจะเป็นกลมภาพก็จะเป็นงาม เจ็ดเจ็ดงามเป็นงามได้ได้แปด
มันนี่ อ่า
ฮะถ้ามีเคยก็
ยิ้มบุญเติมยิ้มนะ
โอ้ยอยู่ทางในกัน
ยิ้ม นางยังลืมล่ะ
นั่งสอน
นางนุสรเออเด็ก
ไผ่
ห้องห้องปอ
สอง
ห้องปสอง นี่นาง นางพะเลอ นางบุญอืม
คู่
น้องปหนึ่ง มีคนตาตีบเนี่ย
กินมาไกลๆมาขี้ไก่
พูด ตาตีบแขวใหญ่อีกพร้อม
ปินไปห้าคนรอแน่ว่ะ
ไก่ อ้าวกระเทน่า ใครแน่แหละเออเออเออสีนางน้ำคูกันว่าไหน
จะแม่นไอ้ยามเด้
นี่คนตาตีบนี่แกนี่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 เห็นไหม เออคนตาตีบ
คนตา
คนตาเสื่อมก็มีเด้อโอ้ตาเสื่อมสมุกกลิ่นมีดอก
โอ้ ย
เนี่ยมีแต่นางเอกเนี่ยเนี่ยเพราะว่าอันนี้เนี่ยมีแต่มาประกวดนางงามนี่หนึ่งงามนี่หนึ่งนี่ สองนี่นางงาม <laughs> เอออันนี้ก็มาประกวดเท้างามมาดิ อันนี้นี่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 มันก็มาประกวดด้วยกันนี่ประกวดความดำนี่
กูประกวดให้
ของใครเนี่ย
ต้องปีจอมจ้าอ่าน
งามแท้
เอาหัว
เออ เออผู้ได้มาชิงนี่ชิงก็บอก
คนตาฉัน
ขอบใจ
เออได้เลยนี่ กิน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 มา
ตอน กินทุก
มามามา
โอ้ย มาอวย
แปด
เป็นห้องปหนึ่งในสิบเลยค่ะเป็นครูห้องปหนึ่ง
แต่ก็กี่สิบเก่า จะคนผู้นับแน่
คดี